ไหม
โอ้ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวจะมีอีกหรือเปล่านะอันนี้แต่เขาใช้คำว่าเส้นทางนำร่องนะ
เขาบอกมั้ย อืมเผื่อใครพลาด ครับ
คือในเส้นทางนี้เดี๋ยวก็จะมีจัดเที่ยวอีกแต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวตัวหัวรถจักรเนี่ยจะเอามาใช้อีกหรือเปล่านะครับ
ครับ วันนี้สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยนะ
ครับ
โพสต์ข้อความโพสต์ภาพด้วยนะคุณป๋องพร้อมข้อความระบุว่าห้าธันวาคม
ครับ
วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะ
ครับ
พร้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ข้าพเจ้าสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยอ่านี่เป็นความสัมพันธ์
อา ครับ
เรียกว่าระดับ ระดับ พระราชวงศ์เนี่ยนะ
ใช่ครับ
กับทางการจีนเนี่ยนะ
ใช่ครับ
มีความสัมพันธ์กันอย่างยาวนานเลยทีเดียวนะครับ
แน่นแฟ้น ครับ
เรื่องของการท่องเที่ยวอย่าลืมงานกาชาดนะปลายปีคุณป๋อง
อา โอ้ ใช่ ทุกปีนะ มีงานกาชาดนี่ใกล้แล้วนะ
งานกาชาด
วันนี้วันที่ ห้าเนาะ
ครับนี่ดร
เดี๋ยวกาชาดวันที่ แปด ก็วันพฤหัสนี้แล้วนะครับเริ่มนะครับ
ใช่ใช่ใช่นี่ดรรัชดาธนาดิเรกนะ
ครับ
รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เชิญชวนประชาชนนะเที่ยวงานกาชาดประจำปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
ภายใต้แนวคิด เก้าทศวรรษเก้าทศวรรษใต้ร่มพระบารมี
อืม
สดุดีสภานายิกาสภากาชาดไทย
ครับ
เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา
ครับ
และทรงดำรงตำแหน่งสภา นายิกาสภากาชาดไทยครบ หกสิบหก ปี
อื
โดยมี
ม
กิจกรรมที่พลาดไม่ได้
ครับ
เช่น กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติการปลูกต้นไม้ออนไลน์
ครับ
การจำหน่ายสินค้าออนไลน์ผ่านระบบ อีคอมเมิร์ซ
อืม
แต่งอวตารชม้
โอ
มินิคอนเสิร์ตรูปแบบ สามร้อยหกสิบ องศา
โอ้
เกมเซ็นเตอร์ อีเวนต์พาสปอร์ต
อืม
ลุ้นทองคำการตรวจดวงพยากรณ์ออนไลน์และร่วมบริจาคเงินเป็นผู้ให้กับสภากาชาดไทยผ่านการดำเนินกิจ
ครับ อืม
ภารกิจเพื่อช่วยเหลือประชาชนต่อไปนะครับ
ครับ
นอกจากนี้ก็มีกิจกรรมต่างๆอีกมากมายจากภาครัฐภาคเอกชนนะ
ครับ
เช่นกรมกงสุลเนี่ยเขาจะไปบริการทำพาสปอร์ตนอกสถานที่
ครับ
ในงานกาชาดประจำปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขาจัดขึ้นวันที่ แปดถึงสิบแปด ธันวาคม
ครับ
เวลา สิบสามนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาที่บูธกระทรวงการต่างประเทศ